สี่ยแป้งไม่มอบตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับนะเสี่ยแป้งไม่มอบตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะบางคนบอกเดี๋ยวเขาจะมอบตัวไม่จริงนะเขาไม่มอบหรอกเพราะเข้าไปมอบตัว ก็อาจจะตายในคุก เพราะอะไร มีศัตรูเยอะโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ นะครับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นะฮะเพราะว่าทำให้เขาต้องติดคุกทำให้เขาโดนเด้งเพราะนั้นเข้าไปก็ ติดเชื้อในกระแสเลือด นะนะมีความเสี่ยงสูง ผมเชื่อไม่ไม่มอบตัว นะครับไม่มอบตัวก็คงจะปล่อยคลิปอะไรไปเรื่อยแต่ช่วงนี้ก็ต้องหยุดก่อนเพราะว่าตำรวจกำลังค้นหาว่าคลิปมาจากไหนเรียกคนนั้นไปสอบคนนี้ไปสอบแต่ผมเชื่อว่าตำรวจไม่สามารถจับกุมได้ คือตำรวจไทยเก่งอะแต่งานนี้ยาก นะยากในการที่จะจับกุมแต่ว่าตำรวจก็ต้องไปค้นที่นั่นค้นที่นี่เรียกคนนั้นคนนี้สอบไปต้องทำหน้าที่แต่จับกุมยาก อ่ะพี่น้องคิดอย่างไรล่ะคิดเหมือนผมไหมล่ะคิดว่ามีโอกาสอ่าได้ไหม อยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำผู้ชมหน่อยครับสำหรับคนที่ไม่กล้าติดต่อทนายเพราะตัวเองไม่มีเงินอ๋อโทรมาไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับ ติดต่อสอบถามทนายทีมงานทนายคลายทุกข์ไม่ต้องเสียเงินเลยครับ คุยปรึกษาหารือได้โดยไม่ต้องเสียค่าบริการ มันเป็นบริการของเรานะ นะสวทรงเอจะรอดไหมสวทรงเอที่โดนคดียาเสพติดคดีสมคบคดีฟอกเงินรอดหรือไม่รอดอยู่ที่พยานหลักฐานเอาเอาพูดกันกลางๆแล้วกัน นะไม่ต้องไปทิ่มไปตามนะคือสวคนนี้ ถูกกล่าวหาเกี่ยวคดีสมคบยาเสพติดและก็คดีฟอกเงิน คดีสมคบกับยาเสพติดท่านทราบไหมหมายความไงหมายถึงยังไม่ได้ค้ายาเสพติด แต่ไปวางแผนกันและตกลงกันว่าจะค้ายาเสพติดอันนี้ขออนุญาตพูดภาษาชาวบ้าน คือท่านสวถูกกล่าวหาว่า ไปวางแผนกันที่จะค้ายาเสพติด เนี่ยเขาเรียกว่าสมคบ นะนะคำว่าสมคบนะครับพี่น้องนะฟังไว้นะครับท่านจะได้มีความรู้กฎหมายนะครับคือไปวางแผนจะค้ายาเสพติด ไปวางแผนจะฟอกเงินแค่วางแผนก็มีความผิดแล้ว เพราะกฎหมายยาเสพติดและกฎหมายฟอกเงินเขาบอกว่าแค่วางแผนก็ผิดแล้ว ชัดเจนนะครับ เออ เหมือนวางแผนปฏิวัติเนี่ย นะครับแต่ถ้าในกฎหมายอาญาทั่วไปเนี่ยวางแผนยังไม่มีความผิด นะครับชัดเจนนะครับ นะเขาเรียกว่าสมคบ แต่ถ้าวางแผนจะฟอกเงินวางแผนจะค้ายาต่อมาพรรคพวกตัวเองไปค้ายาตัวเองต้องรับผิด นะตัวเองต้องรับผิดเท่ากับ ผู้ที่ค้ายานะก็คือประหารชีวิตสูงสุด ฟอกเงินก็เหมือนกันก็วางแผนจะเอาเงินไปฟอกสมมติไปค้ายาเสพติดได้มาแล้วก็ไปวางแผนว่าเอาเงินไปซื้อตึก เอาเงินไปซื้อบ้านเอาเงินไปเล่นหุ้น เอาเงินไปซื้อ บ้านในต่างประเทศหรือเอาไปทำร้านอาหารเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาเรียกว่า สมคบกันฟอกเงิน วางแผนว่าจะเอาเงินไปฟอกยังไงวะแค่วางแผนนี่ก็ผิดแล้ว นะครับเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นสวทรงเอจะรอดหรือไม่รอด ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานเอาพูดกลางๆแล้วกันเดี๋ยวก็จะหาว่าพี่เดเนี่ยทำตัวเป็นศาลผมไม่ใช่นะผมเป็นนักกฎหมายคือให้ความรู้กับประชาชน ซึ่งสวทรงเออาจจะหลุดคดีก็ได้ อาจจะติดคุกและโดนยึดทรัพย์ก็ได้แต่ถ้าแพ้เนี่ยนะ ติดคุกยาวเลยครับ เงินที่มีอยู่ก็ไม่ได้ใช้ นะ ยกเว้น เตรียมหนีไปดูไบก็เหมือนกับอดีตนายกทักษิณอดีตนายกยิ่งลักษณ์พอรู้ว่าจะต้องติดคุกคดีทุจริตคอร์รัปชันก็หนีไปอยู่ดูไบ เนี่ยอันนั้นก็เป็นช่องทางนะครับเพราะว่าคุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยพอคุณพอรู้ว่าจะต้องติดคุกแน่ นะก็มีคนสะกิดแล้วเฮ้ยติดคุกแน่ทักษิณยิ่งลักษณ์ก็ไปไงหนีคดีไปอยู่ดูไบ หนีไปนานๆขาดอายุความก็กลับมาเจรจาต่อรองทางการเมืองปุ๊บก็ ลดโทษแปดปีเหลือหนึ่งปีแล้วก็ไปนอนโรงพยาบาลอันนี้ก็เป็นเทคนิคของคุณทักษิณแต่ใครจะทำได้ขนาดนี้ก็ต้องเป็นคนที่มีเงิน มีเส้นมีอำนาจทางการเมืองถ้าเราถ้าเราไม่มีก็ไม่สามารถไปนอนโรงพยาบาลได้นะ ก็นักการเมืองหลายคนก็พอรู้ว่าจะติดคุกก็หนีไปอยู่ต่างประเทศหลายคนครับ ไม่ใช่เฉพาะ นามสกุลชินวัตรนามสกุลชินวัตรนี่สองคนคือ พี่พี่ชายกับน้องสาวก็คือทักษิณกับยิ่งลักษณ์ก็หนีคดีทุจริตคอร์รัปชัน นะครับอันนี้ตรงไปตรงมาพูดได้เต็มที่เลย นะครับ นะมีอะไรก็ถามมาได้นะครับ อ่านะครับอืม เรียกค่าอุ้มท้องได้ไหมค่าอุ้มท้อง อืม นะ ความไม่ยุติธรรมในสังคมไทยมีมานานมากแล้วใช่ครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คือบ้านเราเนี่ยถ้าเรามีเงินเราไม่ต้องติดคุกหรอก มาไปในชั้นตำรวจถ้าเรารู้จักตำรวจนะอ่าบางคนก็ยัดเงินยัดทองกับตำรวจบางคนคดีก็เป่าทิ้งไปแล้ว พยานหลักฐานก็สอบไปสอบมาสอบเพื่อที่จะไม่ฟ้อง คือคาดหวังอะไรยาก นะครับยาก ถ้ามีเงินแล้วก็คดีก็จะเปลี่ยนไปบางทีพนักงานสอบสวนก็ไม่อยากจะรับเงินอ่ะผู้กำกับบางคนก็รับเงินก็สั่งลูกน้องสั่งไม่ฟ้องก็ได้มันเยอะแยะสั่งฟ้องก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศเราเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับอย่าทำผิดกฎหมายดีที่สุดเชื่อพี่เดนะ นะครับ เรื่องหมูเด้งไปถึงไหนแล้วครับอาจารย์ก็ก็ทิปดี ดี เอส ไอ ก็โดนเด้งไปแล้วโดนหมูเด้ง นะทำงานมาสิบเดือน นะครับอยู่ดีๆก็เด้งเข้าไปความผิดก็ไม่มีอ้างว่าเออจะต้องไปทำหน้าที่ที่สำคัญกว่ารองปลัดกระทรวง ยุติธรรมนี่มันไม่มีอะไรทำนะ นะลูกน้องก็ไม่มีอะไรไม่มีคำว่ารองปลัดเนี่ยมันมันพูดง่ายมีตัวคนเดียวลูกน้องก็ไม่มีจากเดิมมีลูกน้องเป็นร้อยเป็นพันอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ มีงบประมาณมีลูกน้องของตัวเองนะถ้าย้ายเป็นรองปลัดก็คือเหมือนกับรองเท้าอ่ะพูดง่าย คือไม่มีอำนาจอะไรเลย รอปลัดกระทรวงเขามอบหมายนะมันก็คือการเด้งเด้งก็มาจากอะไรก็จากจะมาหนูหมูเถื่อนนี่แหละ สาวไปสาวมาคงจะถึงตัวกูแล้ว บรรดาเจ้าสัวบรรดาบริษัทยักษ์ใหญ่ อ่ะไปซื้อหมูเถื่อนมาแล้วมันจะรอดยังไง นะครับ นะอ้างว่าขาดเจตนาไม่รู้ว่าหมูที่ซื้อมานั้นเป็นหมูเถื่อนได้ไหมครับ ได้ไหม ก็ถ้ามีเงินมันก็อาจจะสั่งไม่ฟ้องได้นะ เพราะว่าคุณไปซื้อหมูเถื่อนมาคุณไม่ได้ซื้อทีเดียวนะคุณซื้อตั้งหลายครั้ง แล้วเป็นถ้าเป็นบริษัทระดับโลกหรือเป็นห้างขนาดใหญ่เวลาคุณจะจัดซื้อจัดจ้างคุณก็ต้องไปตรวจสอบ นะจะต้องเอาหมูมาตรวจสอบมาดูอะไรอะไรต่างๆตรวจสอบที่ว่ามันเป็นหมูที่ นำเข้าถูกต้องตามกฎหมายไหมหรือว่าเป็นหมูเถื่อนหรือสำแดงเท็จคุณต้องตรวจสอบ มันมีขั้นมีตอนของมันว่าคุณเป็นบริษัทใหญ่คุณไม่ใช่เป็นร้านโชห่วยที่ไหนนะเพราะฉะนั้นคุณจะอ้างว่าคุณไม่รู้เหรอ ไม่ได้นะ อ้างว่าขาดเจตนานะส่วนตัวผมฟังไม่ขึ้นนะ แต่ผมว่านะ ถ้าสมมุติว่า บริษัทใหญ่ๆที่ซื้อหมูเถื่อนจากผู้นำเข้าเนี่ยและอ้างว่าขาดเจตนาเนี่ย แต่ถ้ามีเงินเยอะๆไปวิ่งเต้น พนักงานสอบสวนหรือ ดี เอส ไอ อาจจะสั่งไม่ฟ้องได้ไหมได้ถ้ามีเงินเยอะนะแต่ต้องไปเจอเจ้าหน้าที่ที่เป็นโจรเท่านั้นนะ ต้องไปเจอ ดี เอส ไอ ที่เป็นโจรเท่านั้นนะแต่ถ้าเกิดไปเจอเจ้าที่ ดี เอส ไอ ที่เป็นคนดีเขาก็คงจะไม่รับเงินรับทองยกเว้นว่า อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษคนต่อไปก็คือแต่งตั้งโดย เจ้าสัวถ้าเป็นอธิบดีที่แต่งตั้งโดยเจ้าสัวเขาเข้ามาเพื่อปิดจ็อบ นะ รับเงินรับทองเสร็จแล้วสั่งไม่ฟ้อง มีความเห็นทางคดีควรสั่งไม่ฟ้องอันนี้ก็เป็นได้อันนี้เป็นแค่เรื่องสมมุติ นะก็ตั้งอธิบดีคนใหม่ตอนนี้ยังไม่มีก็ตั้งอธิบดีที่เจ้าสัวต้องการมาเข้ามาปุ๊บก็เลยสั่งเลยครับ นะบริษัทเจ้าสัวไม่มีความผิด นะเจ้าสัวคนไหนก็ไม่รู้ผมไม่ได้บอกนะเพราะว่าซื้อหมูเถื่อนมาจากชิปปิ้ง โดยเข้าใจโดยสุจริตว่า นะอ่าเป็นหมูที่นำเข้าโดยชอบด้วยกฎหมายขาดเจตนาเซ็น ออกคำสั่งมีความเห็นทางคดีควรสั่งไม่ฟ้องก็จบครับ นะแต่พี่น้องประชาชนจะจบหรือไม่ไม่รู้อีกเรื่องนึงคือวิธีการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยง่ายนิดเดียว ถ้ามีเงินนะ นะและคดีใหญ่ๆเงินก็เยอะ มันก็ทำให้ใครๆก็อยากจะเป็นอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรืออยากจะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพราะมันมีอำนาจ ในการ มีความเห็นควรสั่งไม่ฟ้องคดีสำคัญสำคัญ ตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตำแหน่งอธิบดี ดี เอส ไอ สำคัญ ที่ผ่านมาก็มีอดีตอธิบดี ดี เอส ไอ บางคนก็ติดคุกไปแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ในคุกนะฮะ เพราะตำแหน่งนี้มันทำคดีสำคัญครับ นะได้เงินได้ผลประโยชน์อะไรเยอะแยะมากมายขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนนั้นจะมีความดีหรือความชั่ว เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงมันมีคนอยู่สองประเภทคือคนดีกับคนชั่ว ในโลกนี้ ไม่ใช่ทุกคนเป็นคนดีมันมีคนชั่วด้วยคนเลวด้วยคนที่เห็นแก่เงินอาชีพผมก็มี นะทนายดี ทนายโจรทนายสีเทามีหมดครับ ตำรวจก็มีอัยการก็มีอัยการสีเทาก็มีอัยการที่รับสินบนแล้วก็โดนไล่ออกจากราชการแล้วติดคุกก็มีครับ เยอะแยะ ทุกวงการมีทั้งคนดีและคนชั่วเพราะฉะนั้น ถ้าคนชั่วคนเลวคนสีเทาก็จะคบกับคนสีเทา เนี่ยแบบที่เสี่ยแป้งบอกอะนะเสี่ยแป้งเขาก็เป็นคนเทาๆก็ไปรู้จักกับตำรวจเทาๆอัยการเทาๆมันก็เลยเกิดเรื่องเทาๆขึ้นมาสุดท้ายเลยโดนหักหลังแล้วก็ต้องติดคุกอยู่คนเดียวเพราะ ตำรวจเทา อัยการเทามันมีความรู้ทางกฎหมาย มันมีเงิน นะถึงแม้ สมมติว่าไปร่วมกระทำความผิดกับเสี่ยแป้งมันก็มีหนทางในการเอาตัวรอด แต่เสี่ยแป้งก็เป็นแค่ นะคนเทาๆที่ นะไม่มีตำแหน่ง ไม่ได้เป็นตำรวจไม่ได้เป็นอัยการเพราะฉะนั้นเสี่ยแป้งก็เลยติดคุกอยู่คนเดียวเสี่ยแป้งก็เลยต้อง หลบหนีจากเรือนจำ หลบหนีจากโรงพยาบาลและมาอัดคลิปแฉ เพราะอะไรเอ้า ตำรวจบางคนอัยการบางคนเอ้าร่วมกระทำความผิดกับผมนี่ครับ นะแต่ทำไมพวกเขาวิ่งเต้นจนหลุดคดีไปได้แต่ผม ต้องมาติดคุกอยู่คนเดียวมันก็เป็นธรรมดาแหละครับ คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด นะครับคนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด เราเป็นคนสีเทาเป็นนักเลงเป็นเป็นพ่อค้ายาสมมุตินะสมมุติไม่ได้หมายถึงใครนะ เป็นพ่อค้ายาเป็นนักเลงเป็นนักการเมือง เป็นพวกทำธุรกิจสีเทาเราไปรู้จักกับตำรวจเทา เขาก็ช่วยเราแต่ถ้าเกิดจวนจวนตัวไปเรื่อยๆนะวันหนึ่งตำรวจต้องติดคุกอัยการต้องติดคุกทั้งตำรวจและอัยการเขาก็ต้องไปละ ไปปรึกษาหารือก็อ้าวให้ไอ้แป้งติดคุกอยู่คนเดียว นะไอ้แป้งก็โมโหอ้าวมึงเป็นคนให้กูไปอุ้มไอ้จรวด เอาสุดท้ายพอกูอุ้มมาเสร็จ นะแล้วก็เอาปืนตำรวจมาด้วย นะพอกูเอาปืนไปคืนเอ้ากลายเป็นว่า ทุกคนโยนขี้มาให้กูคนเดียวไอ้แป้งมันถึงไม่ยอมไง นะมันไม่ยอมว่าเอ้ากูก็เป็นโจรไปคบตำรวจโจรอัยการโจรเป็นเรื่องสมมุตินะผมไม่ได้บอกว่าหมายถึงใครนะ สมมุติเนี่ย ไอ้ตามไอ้ข้ออ้างของที่ไอ้แป้งมันพูดเป็นเรื่องจริง ไอ้แป้งก็มองว่าเอ้ามึงก็โจรกูก็โจรเพียงแต่ว่ากูโจรแล้วไม่ได้ใส่เครื่องแบบ ส่วนตำรวจบางคนเป็นโจรใส่เครื่องแบบอัยการบางคนเป็นโจรใส่เครื่องแบบแล้วเสร็จแล้วว่า นะ อ้าวสุดท้ายกูติดคุกอย่างเดียวนะกูไม่เงินไม่มีเงินจ่ายวิ่งเต้นห้าแสนพอกูไม่จ่ายปุ๊บ กูก็โดนสั่งฟ้อง จากตำรวจบางคนจากอัยการบางคนซึ่งผมไม่ทราบว่าเป็นใครตามคำกล่าวอ้างเขาอันนี้เป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้นเนี่ยฟังจากไอ้แป้งมันมานะ นะครับอืม นะเข้าใจนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยพี่น้องฟังรายการพี่เดแล้วฉลาดครับ นะกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ